โดยวันนี้ฐานะที่ผมเป็นนักกำหนดอาหาร จะมาแนะนำหลักของการควบคุมการรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมาฝากกันนะครับ โดยหลักง่ายๆสำหรับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่เหมาะสมคือหลักของอาหารแลกเปลี่ยน โดยหลักอาหารแลกเปลี่ยนนั้นประกอบด้วยอาหารห้าหมู่ และหมวดนมอีกหนึ่งหมู่ รวมกันเรียกว่าอาหารแลกเปลี่ยน โดยผมจะขอเริ่มที่หมวดแรกคือหมวดข้าวแป้ง หมวดข้าวแป้งจะเน้นให้ทานข้าวแป้งที่ไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้องขนมปังโฮลวีต ซึ่งผลิตภัณฑ์จากธัญพืชที่ไม่ขัดสีนี้ จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สูงขึ้นเร็วจนเกินไปนัก เราควรรับประทานอาหารจำพวกข้าวแป้งไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไป โดยปริมาณของข้าวแป้งที่เหมาะสมที่รับประทานในแต่ละมื้อ คือปริมาณสองส่วนต่อหนึ่งมื้อ โดยปริมาณหนึ่งส่วนคือประกอบไปด้วยข้าวหนึ่งทัพพีหรือขนมจีนหนึ่งจับ หรือขนมปังหนึ่งแผ่น หรือบะหมี่เหลืองหนึ่งก้อน หรือวุ้นเส้นหนึ่งทัพพี เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง หมวดที่สองคือหมวดเนื้อสัตว์ หมวดเนื้อสัตว์ หมวดนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดมากนัก แต่อย่างไรก็ตามควรรับประทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน เช่น ไขมันสัตว์ หนังสัตว์ มันสัตว์ ไข่แดง เพื่อป้องกันภาวะไขมัน และคอเลสเตอรอลในเลือดสูง หมวดที่สามคือหมวดผัก เน้นรับประทานผักใบ เช่น คะน้ากวางตุ้งผักบุ้ง เป็นต้น นอกจากนี้แล้วยังสามารถรับประทานสมุนไพร เช่น ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด สามารถนำพืชผักเหล่านี้มาปรุงประกอบอาหารได้โดยไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด แต่ยกเว้นผักที่มีแป้งมาก เช่น ฟักทอง แครอท เผือกมัน ซึ่งฟักทอง แครอท เผือกมันนั้น เป็นผักที่เราต้องนับปริมาณแป้งในตัวของผักนี้ด้วย โดยปริมาณของฟักทองหนึ่งทัพพี หรือแครอทหนึ่งทัพพีนั้น มีปริมาณแป้งพอๆกับข้าวหนึ่งทัพพีเลยทีเดียว หมวดที่สี่ ผลไม้ เป็นหมวดที่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเยอะมาก ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าผลไม้สามารถรับประทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด ซึ่งความจริงแล้วไม่ถูกต้อง ผลไม้ที่เหมาะสมและก็ปริมาณที่ควรทานสำหรับโรคเบาหวาน ก็คือปริมาณมื้อละ หกถึงแปด ชิ้นคำต่อมื้อ หรือถ้าเป็นฝรั่งหรือส้มก็คือประมาณ หนึ่ง ลูกต่อมื้อ หมวดที่ห้า ไขมัน แนะนำให้รับประทานไขมันที่ดีต่อสุขภาพ เช่นน้ำมันรำข้าว ใช้ในการผัดหรือทอดอาหาร ส่วนน้ำมันมะกอกนั้น ให้ใช้การปรุงประกอบอาหารที่ไม่ผ่านความร้อน เช่นทำสลัดผักเป็นต้น หมวดสุดท้ายคือ หมวดที่หก หมวดนม ควรรับประทานนมจืดไขมันต่ำหรือขาดมันเนย เพื่อป้องกันอาการหิวระหว่างมื้อ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ทดแทนน้ำตาล เช่น น้ำตาลเทียมจากหญ้าหวาน ซูคราโลส แอสปาร์แทม อะซีซัลเฟมเค ต่างๆ เป็นต้น สามารถนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาปรุงประกอบอาหาร หรือทำเป็นเครื่องดื่ม เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานสามารถรับรสชาติหวานได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นหลักต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น จึงเป็นหลักง่ายๆ ซึ่งเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน สามารถรับประทานอาหารได้อย่างถูกหลัก และก็มีตัวเลือกในการรับประทานอาหารได้อย่างถูกต้อง